ทุกคนทักทายสบายดียามเช้า พบกับว่าปลาถิ่นผู้ไทยคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เฮาว่าจะไปจอบยิงนกยางทุกคน เห็นนกยางงออยู่ไหมเดี๋ยวเราจะไปจอบยิง แต่เราต้องขอให้ไปนะทุกคนนะยันจะดำไม่เห็นต้องแอบอยู่ไกลๆทุกคน ไปทุกคนไปเบิ่งไปชมนั่นเดียวว่านกนะมันยังยังอยู่บ่ แต่ธรรมดามัน ปกติมันตอนเช้านะ มันจะอยู่แคมน้ำนะทุกคน แต่ มันนี้เขาเขาจะคอยจอบไปเบิ่งมันมันละยังอยู่บ่ อยู่หันแล้วทุกคนนกมันอยู่อยู่แคมน้ำตรงนั้นนะ เราต้องคอยคอยบังภูมิไม้นี่ไปทุกคนนะอย่ามันเห็น นะทุกคนเห็นปะ เห็นอยู่ตัวนึงทุกคนนั่นนะ อยู่ห้องไม้กี่ดีนะทุกคน อยู่ห้องไม้นะ อยู่ห้องไม้ทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะยิงก่อนเลยทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคนเรียบร้อยแล้ว มาแต่เช้าเลยทุกคนไหมนะ อู้ทุกคนผู้ คือ เงาไม้เห็นไหมทุกคน มันถ้าชอบกินปลาทุกคน นี่ทุกคน ชอบกินปลาทุกคนเลย งออยู่ไม้นี่ นะ นี่ทุกคน มันยังอยู่ทุกคนยังอยู่ ยังยังมีตายทุกคน เดี๋ยวเชียวก็ นี่ทุกคน ถือขามันทุกคนเลย แต่ยังท่านตายคักทุกคน นกที่เขายิงได้เมื่อเช้านี่นะ หากมาโค้บุเล่นี่ทุกคนเลยเอ้า การคาวิทุกคนเลยมีแต่โค้มัน บุเล่นี่เขาสีมาโค้กับ พักโค้กันทุกคนเลยเดี๋ยวเขาสีโลกกันทุกคน มันขนาดทุกคนเลย มัน คุณนะ นะทุกคน วันนี้เราก็จะได้พักโคแล้วนะทุกคน นะนี่ทุกคนพักเปิดเรียบร้อยเสื้อเครื่องเรียบร้อยวันนี้ก็ เดี๋ยวเราสิได้เอาลงไปโคได้วันนี้นะ เดี๋ยวลงซื้อน้ำตารางแล้วทุกคนเลย นี่ทุกคนกำลังโค เดี๋ยวถ้ามัน พดจะน้อยทุกคนเลย ทุกคนโคนกเขาก็ได้ชุบอะไรทุกคนไหมนะ นี่เราก็สิได้ปรุง อยากกินข้าวก็วันนี้ทุกคนเลย
เอาไว้จังหน่อย ทางนี้จะโค
นี่ทุกคน เรียบร้อยบันนี้ มาทุกคนมากินข้าวกินน้ำในบันนี้นะ อันนี้ก็โคตรจิโร่เฮาโมเว่นนี้ทุกคนเลย โกนก อืมเป็นแต่แซ่บครับทุกคนเลย มาทุกคนมากินข้าวแรงบันนี้ อ่าทุกคนตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย ก็เราก็ที่ได้ไปหาเอาน้ำอาบในพักผ่อนก่อนทุกคนเลย เอาทุกคนคลิปนี้ก็ขอพอไว้ชำนี้ละขอมอบขอบใจผู้ติดตามรับชมขอให้คลิปหน้าพอละยังพบพ้อกันใหม่